กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เมื่อ2 เดือนที่แล้วผมลุกขึ้นอภิปรายในวาระหนึ่งของงบประมาณปี 2564 งบประมาณทั้งหมด 3.3 ล้านล้านบาท 2 เดือนต่อมาจนถึงวันนี้งบประมาณวาระที่ 2 มาถึงตรงหน้าผมในวันที่วิกฤตบ้านเมืองดิ่งลึกลงกว่าเดิม มูลค่า 3,286,000 ล้านบาท เท่ากับกรรมาธิการแห่งนี้รีดไขมันไปได้ 14,000 ล้านบาท ซึ่งแจกแจงเป็น 2 ก้อนดังต่อไปนี้ ก้อนแรกงบประมาณถูกปรับลงทั้งหมด 32,000 ล้านบาท และงบประมาณที่จัดคืนให้กับหน่วยงานเพิ่มขึ้นมา 18,000 ล้านบาท ผมเชื่อว่างบที่กรรมาธิการปรับไป 14,000 ล้านบาทนั้นจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ที่เสียภาษีและประเทศชาติ แต่ผมเชื่อว่าในวาระนี้ยังคงไว้ซึ่งความ ไม่เหมาะสมของงบประมาณต่อสภาวะมหาวิกฤตที่ประเทศของเรายังเผชิญอยู่วิกฤตในชีวิตของผู้คนที่ผมเห็นมาด้วยตาของผมเอง ผมเห็นมากับตาตัวเองครับท่านประธานน้ำตาของพี่คนขับรถตู้ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่บอกผมว่าผมเป็นลูกค้าคนแรกของเขาในรอบ 6 เดือน กว่า 180 วันที่รถของเขาจอดนิ่งและไม่มีรายได้เข้ากระเป๋าเลยแม้แต่บาทเดียวพี่เขาเองยังคิดไม่ออกว่าจะเอาเงินที่ไหนเป็นค่าเทอมลูก หรือจะเป็นนิสิตนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่กับการเดินทางตามหาความฝันที่จะเป็นผู้ประกอบการ SME เจ้าของร้านอาหารที่ต้องพังทลายลงเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่เขาจบการศึกษา หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ขายน้ำมะพร้าวอยู่บนรถปิกอัพเขาทั้งคู่เพิ่งตกงานจากโรงงานแผงวงจรไฟฟ้าต้องมาเริ่มอาชีพใหม่ตอนอายุ 50 เพราะถูกโรงงานเลิกออฟครั้งใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือเรื่องราวของประชาชนคนไทยในเวลานี้ที่กำลังเผชิญกับสึนามิเศรษฐกิจประชาชนรู้สึกเหมือนจมน้ำและหายใจไม่ออกในยุคที่ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งยากจน แต่กลับกันครับท่านประธาน ยุคนี้กลับเป็นยุคที่เรามีผู้บริหารและงบประมาณไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับความยากลำบากของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนได้แต่เฝ้ามองดูว่ารัฐบาลของเขาจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้หรือไม่จะรับใช้พวกเขาได้หรือไม่ในช่วงที่มืดมนสิ้นหวังมากที่สุดในชีวิตของพวกเขาและของสังคมไทย งบประมาณจำนวนมากที่เรากำลังมาพิจารณาในวันนี้ทั้งในแง่ของปริมาณและในแง่ของการจัดสรร คือห่วงชูชีพในคลื่นวิกฤต คือความหวังสุดท้ายของพี่น้องประชาชน และนี่คือ 5 ข้อสังเกตของงบประมาณในวาระที่ 2 ที่จะทำให้งบปี 2564 นั้นตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 โครงสร้างงบประมาณยังคงไม่ตอบโจทย์มหาวิกฤตที่เราเผชิญอยู่ ในสถานการณ์ปัจจุบันโลกปรับไทยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแบบบิ๊กแบงด้วยครับ เปลี่ยนในเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่เปลี่ยนแบบนิดๆหน่อยๆ แต่โครงสร้างงบประมาณในภาพรวมยังจัดมาเหมือนประเทศไทยไม่มีวิกฤต งบประมาณของกระทรวงหลักแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญ มีเพิ่มหรือมีลดเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ คงจะไม่สามารถรองรับวิกฤตและ after shock ของมันได้ ข้อที่ 2 งบที่ตัดไม่จริงยังรีดไขมันได้อีก งบประมาณที่ตัดไปส่วนใหญ่ไม่ใช่การตัดงบจริงๆ เพียงแต่เป็นการเลื่อนพิจารณาออกไปปีหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบกลาโหม หรืองบประมาณบางโครงการเช่นอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกั่วกรรมาธิการตัดงบไปแล้วครับท่านประธาน เพื่อที่จะยุติโครงการ แต่กรมชลประทานยังสามารถไปเอางบปี 63 มาเดินหน้าโครงการต่อ ทั้งที่ประชาชนไม่ต้องการ ทั้งที่ประชาชนคัดค้าน ข้อที่ 3 รัฐราชการ รัฐราชการโตขึ้น 4% ทุกๆ ปี เผลอๆ โตเร็วยิ่งกว่า GDP ซะอีก จากงบประมาณตามมาตรา 4 ทั้งหมด 3.286 ล้านล้านบาทนั้น เป็นงบบุคลากรภาครัฐไปแล้ว 1.1 ล้านล้านบาท หรือ 1 ใน 3 ของงบประมาณทั้งหมด งบประมาณเพิ่มขึ้น 4% ทั้งที่จำนวนข้าราชการไม่ได้เพิ่มขึ้น ข้อที่ 4 การกระจายอำนาจ ท้องถิ่นถูกรีดภาษีและได้เงินชดเชยไม่เพียงพอ ถึงแม้ว่าในวาระที่ 2 กรรมาธิการจะปรับเพิ่มงบให้กับอปท.ไปแล้ว 5,900 หน่วยเป็นงบประมาณ 10,000 ล้านบาท แต่ก่อนหน้านี้รัฐบาลได้สั่งลดการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 90% เป็นงบที่ท้องถิ่นเป็นภาษีที่ท้องถิ่นเก็บเองแล้วก็ใช้เอง เพราะเหตุนี้การลดภาษีนั้นจึงมีผลกระทบกับอปท.ทั้งหมด 7,800 หน่วยเป็นงบประมาณ 24,000 ล้านบาท นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าอปท.อีกกว่า 2,000 หน่วยไม่ได้รับเงินชดเชยเป็นเงิน 24,000 ล้านบาท จาก 34,000 ล้านบาทที่หายไปจากภาษี ข้อที่ 5 ครับ ประมาณการฐานะการคลังที่อาจจะทำให้คลัง ถังแตกได้ ถ้ารัฐบาลใช้งบ 3.286 ล้านล้านบาทตามมาตรา 4 จะขาดดุลประมาณ 600,000 ล้านบาท ทั้งนี้สำนักงบประมาณของรัฐสภาของเราประเมินรายได้ของรัฐตกไป 2.5 แสนล้าน ดังนั้นรัฐอาจต้องเดินงบขาดดุล 850,000 ถึง 900,000 ล้านบาท ซึ่งนั่นเป็นการขาดดุลจำนวนมากและเป็นการขาดดุลต่อเนื่อง เงินต้นและดอกเบี้ยที่เราต้องไล่จ่ายคือในปีถัดไปถัดไปถัดไป จะกลายเป็นงบประมาณแบบงูกินหางที่สร้างข้อจำกัดในปีถัดๆไป การจัดงบประมาณของเรานั้นจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลมาชี้แจง บ่อยครั้งกับเราถึงสถานะการเงินของรัฐบาลว่าเข้มแข็ง ผมก็อยากจะเชื่อครับ ประเทศไทยจะได้มีเงินมาแก้ปัญหาของประชาชน ซึ่งถ้าการคลังของเราเข้มแข็งจริง ไม่ได้ถังแตกก็ยิ่งน่าเจ็บใจว่าทำไมการคลังเข้มแข็งแต่แก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ ผมจึงไม่แน่ใจว่างบประมาณในวาระที่ 2 มาตรา 4 จะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันหรือไม่ ในเมื่อสถานการณ์สภาวะคงคลังของประเทศเป็นแบบนี้ สถานการณ์งบประมาณเป็นแบบนี้ ผมเชื่อว่าถ้าจัดสรรงบประมาณให้ดี งบประมาณ 3.2 ล้านล้านบาท ถ้าเราจัดได้ตรงจุดตรงเป้าหมาย จะสามารถนำพาประเทศไทยพ้นวิกฤตได้และคงสถานะคงคลังของประเทศไทยต่อไปได้ ถ้าเราตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นออกไป ขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ